สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมแพลตฟอร์มของสำนักข่าว อินโฟเควสท์ นะครับ วันนี้อยู่กันกับผมชัยรัตน์ ผู้มาลานะครับกับช่วงของ Exclusive Interview นะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกนะครับกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจในเวลานี้นะครับ แต่ก่อนที่จะพูดไปพูดคุยนะครับกับผู้บริหารในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ต้องการอยากทราบข้อมูลข่าวสารนะครับแบบรวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนนะครับ ข่าวสารต่างประเทศรวมไปถึงข่าวการเมืองร้อนๆในบ้านเรานะครับ ก็สามารถกดติดตามให้กับโซเชียลมีเดียของสำนักข่าว อินโฟเควสท์ ได้เลยนะครับ และบริษัทนะครับที่เราจะไปพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เนี่ยที่คนไทยรู้จักอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนคงจะผูกพันกับแบรนด์ของเขาเป็นอย่างดีนะครับ นั่นก็คือตู้เติมเงินบุญเติมนั่นเองนะครับ ที่เป็นธุรกิจหลักของบริษัท ฟอร์ สมาร์ท เซอร์วิส จำกัดมหาชนนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่เป็นนักลงทุนเนี่ยยังพอจำกันได้นะครับ มีช่วงหนึ่งที่ราคาหุ้นของ ฟอร์ สมาร์ท เซอร์วิส เนี่ยปรับตัวลดลงไปค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากมีนักลงทุนเนี่ยมีความกังวลถึงกระแสการ disruption นะครับ การเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะตัว Mobile Application นะครับ ว่าจะเข้ามาแทนที่ตัวตู้เติมเงินนะครับในเวลานั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยฟังกลยุทธ์ทางธุรกิจใหม่ของเขาให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าในบางมุมในบางมิติเนี่ย ฟอร์ สมาร์ท เซอร์วิส เนี่ยอาจจะกลายเป็นผู้ไป disruption คนอื่นได้เช่นกันนะครับ และได้ข่าวมาด้วยนะครับว่ามีผู้ลงทุนสถาบันและก็กองทุนเนี่ยหยิบหุ้นตัวนี้เข้าไปอยู่ในจอเรดาร์แล้วด้วยนะครับ ความน่าสนใจนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกับผู้บริหารไปพร้อมๆกันนะครับ ขอต้อนรับคุณณรงค์ศักดิ์ เลิศทรัพย์ทวีกรรมการผู้จัดการบริษัท ฟอร์ สมาร์ท เซอร์วิส จำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับ คุณณรงค์ศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณชัยรัตน์กับแล้วก็นักลงทุนหรือผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมโอเคครับ อย่างที่เกริ่นคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับ คุณณรงค์ศักดิ์ว่าก่อนหน้านี้เองดูเหมือนว่าเราเคยมีกระแสว่าเราจะถูก disruption นะฮะ การเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคไปใช้ตัวแอป mobile application การเติมเงินมือถือการเติมเงินเกมอะไรต่างๆฮะ อยากให้วันนี้เองเนี่ยอยากให้คุณณรงค์ศักดิ์มาเล่าพัฒนาการของธุรกิจของเรานิดนึงครับว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เบื้องต้นเนี่ยเรามีการปรับตัวธุรกิจของเราใหม่ในรูปแบบไหนยังไงบ้างครับ
ครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็จริงๆบริษัท ฟอร์ สมาร์ท เซอร์วิส จำกัดมหาชนหรือเรียกกันว่า FSMART นะครับหรือแบรนด์เรียกเดิมนะครับจริงๆเราก็เปิดบริษัทหรือเปิดธุรกิจมาประมาณสักสิบสองปี
อ่าครับ ครับ
นะครับสิบสองปีที่ผ่าน
ครับ อืม
นะครับแล้วเข้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ตัว เอ็ม เอ ไอ เมื่อประมาณสักหกปีที่แล้วนะครับ ทีนี้เดิมเนี่ยเราทำธุรกิจเดียวนะครับเป็นตู้เรียกเรียกกันว่าตู้เติมเงินมือถือ
อ่าครับ
นะครับเท่านั้นนะครับซึ่งรายได้หลักๆเราเนี่ยมันมาจากพวกค่าธรรมเนียม
ครับ
ที่เก็บจากลูกค้ากับค่าเขาเรียกกันว่าคอมมิชชั่นที่ทางผู้ให้บริการหรือค่ายมือถือเขาแบ่งให้เรา นะครับเรามีรายได้สองส่วนนะครับแล้วก็โตมาโดยตลอดนะครับยิ่งเข้าตลาดเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเราโตมาตลอด
ครับ
นะครับจน เรียกว่ารายได้หลักของเราเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากการเติมเงินมือถือนะครับเราก็มีการเพิ่มบริการใหม่ๆเข้าไปเป็นพวกกลุ่มชำระบิลนะครับแต่ก็ไม่ยอดไม่ได้เยอะเท่าไหร่ยัง
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเติมเงินมือถือ
ครับ
นะครับแล้วก็เหตุเหตุเกิดเมื่อสี่ สี่ สี่ปีที่แล้ว
สี่ปีที่แล้ว
นะครับหลังจากที่เราโตระเบิดเลยนะครับเพิ่มตู้เข้าจากตอนเข้าตลาดเรา
ครับ ใช่
สามหมื่น กว่าตู้นะครับเราก็เพิ่มปีละ สามหมื่น สามหมื่น จนเรามีเป็นแสนตู้นะครับแล้วสี่ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีต้องเรียกว่าหลายหลายหลายเหตุการณ์เกิดพร้อมๆกันนะครับถ้าจำได้เนี่ยราคาเราขึ้นไปถึงราคาเราขึ้นถึงยี่สิบเอ็ดบาท
อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับเราก็หล่นตุ๊บลงมาจากยี่สิบเอ็ดบาทเหลือประมาณสัก ห้าหก บาท
ครับ
นะครับเราเจอด้วยกันก็คือเรื่องของตัว Mobile Banking นะครับที่เข้ามาฟรีค่าบริการเป็นช่องทางใหม่ๆนะครับต่อสองเนี่ยก็จะมีตู้คู่แข่งยี่ห้ออื่นๆตามมานะครับรวมทั้งจะมีค่ายมือถือบางค่ายที่ทำตู้ออกมานะครับเรามีสามเหตุการณ์กระหน่ำลงมาพร้อมๆกัน
อืม ครับ พร้อมๆกันเลยครับ
ครับก็เลย ราคาเราร่วงลงมานะครับก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับเราก็มีการคิดกลยุทธ์ใหม่ๆเข้ามาว่าเอ้ยเราอยู่อุตสาหกรรมเดียวไม่ได้ละอยู่ในกลุ่มของ
ครับ
telecom telco หรือค่ายมือถืออย่างเดียวไม่ได้ละ
ครับ
กับสองเนี่ย ในแง่ของพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนเร็วด้วยนะครับแล้วก็แบงก์ก็ออกมาทำเรื่องแอปพลิเคชัน Mobile Banking Wallet ต่างๆนะครับแต่เราก็เลยมีการขยับกลยุทธ์ใหม่วางเป้าหมายใหม่นะครับเราคงอยู่อุตสาหกรรมเดียวไม่ได้ก็เลยสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยปรับตัวเองออกมาเป็นสามธุรกิจนะครับในแง่ของธุรกิจที่เป็นเติมเงินรับชำระเงินนะครับเราก็ยังคงอยู่นะครับแต่เราต้องมีลักษณะของการรักษาทำยังไงให้ไอ้ธุรกรรมการเติมเงินมือถือรับชำระบิลกลุ่มลูกค้าหลักของเราเนี่ยยังคงอยู่ยังใช้อยู่นะครับโดยการเพิ่มบริการใหม่ๆเข้าไปนะครับกับสองเราก็ขึ้นธุรกิจที่สองเราเรียกว่าธุรกิจการเงินครบวงจรนะครับนอกจากเติมเงินมาแล้วเราเริ่มทำธุรกิจการเงินครบวงจรละเริ่มมาจากการที่เราเป็นตัวแทนธนาคารก่อนทุกท่านจำได้ว่าเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทแรกๆเลยที่เป็นตัวแทนธนาคารนะครับเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเราก็เริ่มสะสมแบงค์นะครับขอให้แบงค์ช่วยแต่งตั้งเราเป็นตัวแทนนะครับก็รันมาจนถึงปัจจุบันมีล่าสุดเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเพิ่งได้แบงค์หนึ่งคือ ซี เอ็ม บี นะครับรวมทั้งหมดเรามีเจ็ดแบงค์
อ่า ครับ
นะครับก็มีตั้งแต่กรุงไทย เคแบงค์ เอส ซี บี ธกสออมสินกรุงศรีและล่าสุดเราเป็น ซี เอ็ม บี
อืม
นะครับเดี๋ยวปลายปีนะครับมีข่าวดีเราได้แบงค์หนึ่งเป็นแบงค์ใหญ่เป็นแบงค์ที่แปด
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับนะครับก็นอกจากที่เราเราเมื่อ
ครับ
สามสี่ ปีที่แล้วเราเป็น banking เป็นธุรกิจทำเรื่องของตัวแทนธนาคารแล้วเนี่ยแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเรามีเรื่องของการขอ license สินเชื่อให้บริการสินเชื่อนะครับทำให้ธุรกิจที่สองเราเนี่ยเราเรียกว่าการเงินครบวงจรเนี่ยเป็นทั้งตัวแทนธนาคารนะครับแล้วก็เป็นทั้งให้บริการสินเชื่อนะครับแล้วก็เมื่อ สามปีที่แล้วเราก็มีตั้งอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าธุรกิจ vending machine นะครับต้องก็ต้องเห็นว่าสามสิบสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการตั้งตู้ vending machine แต่เป็นประเภทที่แบบผมเรียกว่าขายน้ำขวดขายน้ำกระป๋อง
ครับ
ซื้อมาขายไปแล้วผมเป็นตู้ vending machine เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่ผมทำให้มันทันสมัยมากขึ้น โดยการทำให้เป็นจอดิจิตอล นะครับ ข้อมูลเรียลไทม์ดูข้อมูลได้ นะครับ อันนี้ก็background นะครับ จากธุรกิจดั้งเดิมเติมเงินมือถืออย่างเดียวจนถึงปัจจุบันมีสามธุรกิจหลักครับ
อืมครับผมอย่างนี้สอบถามเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับว่าอย่างธุรกิจปัจจุบันเองฮะเราดูเหมือนว่าเราจะหลีกหนีการถูก disruption จากในวันนั้นเนี่ยมาวันนี้เนี่ยถือว่าเราผ่านพ้นจุดจุดอันตรายจุดจุดที่แบบต้องโดนคนอื่น disruption มาแล้วหรือยังครับณรงค์ศักดิ์
เอ่อต้องบอกว่าเราลงไปจุดต่ำสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเด้งขึ้น
อืม
ต้องบอกว่าที่บอกเมื่อก่อนเนี่ยเราพึ่งพิงกับตัวเติมเงินมือถือรับชำระบิลนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็รายได้หลักๆ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาจากตรงนั้น นะครับ ปัจจุบันเราปรับสัดส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับเติมเงินมือถือแล้วจะเราอยู่แค่ประมาณสัก
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
อ๋อครับครับ
นะครับในขณะที่ไอ้ธุรกิจที่เป็น banking agent ตัว e-wallet นี่เรากินเกือบ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้ธุรกิจที่เป็นเติมเงินมือถือหรือรับชำระบิลเนี่ยต้องบอกว่าอ่ามันก็ประคองตัว นะครับ ลดลงนิดหน่อยแต่ละปีนะครับ ตามตามตลาดอ่า prepaid ที่ค่อยๆหดตัวลงนะครับ แล้วลูกค้าก็ไปใช้ช่องทางที่เป็น mobile banking แต่ธุรกิจที่สองที่สามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ banking agent เรื่องของสินเชื่อเรื่องเรื่องของ vending machine เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเราโตปีหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพอรวมทั้งสามธุรกิจรวมกันเนี่ยมันเริ่มออกรวมกันเป็นบวกละ นะครับ
อ่าครับมีการ balance พอร์ตถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ในแง่ของธุรกิจที่สองที่สามเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เราไม่ได้โดน disrupt เลย นะครับเราไป
อืม
support ให้กลุ่มแบงค์
อ
นะครับ ต้องบอืกว่าไปช่วยไปช่วยแบงค์ในการดูแลลูกค้าบริหารค่าใช้จ่ายนะครับ
ม
partner happy ลูกค้า happy ครับ
อืม
ก็โตโตวันโตคืนนะครับ แล้วก็ปลายปีเรามีเดิมเราเป็นตัวแทนธนาคารเฉพาะเรื่องของฝากเงินโอนเงิน นะครับ ปีนี้เรามีเรื่องของการเปิดบัญชี
อ่าครับ
นะครับเรามีเรื่องการเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ให้ด้วย
โอ้ครับ
นะครับมันจะทำให้เราเป็นตัวแทนธนาคารที่ครบวงจรนะครับ เราเรียกกันง่ายๆว่าเราเป็นแบบรับอาสาช่วยแบงก์เป็นธนาคารชุมชนให้แบงก์
นี่การการฝากถอนนี่มีความแตกต่างจากตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วไปยังไงฮะสำหรับตู้ตู้มินิ เอ ที เอ็ม ของเราเนี่ย
อ่าคือคือคือของผมเนี่ยมีมีมีข้อดีนะครับ ก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทั้งฝากทั้งถอน นะครับ แล้วก็ฝากเนี่ยตั้งแต่แบงค์พันยันเหรียญบาทเลย
อ๋อ ครับ
ครับถ้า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 มองถ้าตู้ เอ ที เอ็ม หรือตู้ ซี ดี เอ็ม แบงค์เนี่ยหลักๆคืออย่างต่ำสุดแบงค์ร้อย
อ่า แบงค์ร้อยใช่ครับ
ถูกไหมครับ ผมลงไปในระดับเหรียญบาทเลย
ใช่
ในกรณีที่ฝากเงินนะครับ
อ่า
และถอนเงินเนี่ยผมผมลงไปในระดับถึงแบงค์ยี่สิบเลย
โอ้ครับครับอืม
นะครับ คือถอนน้อยๆ ฝากน้อยๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใกล้บ้านมาที่บุญเติม แต่ถ้าถอนเยอะๆ เดินทางไกลๆอ่าอันเนี้ยก็ก็ก็ไปที่ธนาคารครับ
ครับผมอย่างนี้พอบอกได้ไหมฮะว่ามีแบงค์ไหนที่เข้าร่วมกับเราบ้างล่ะฮะ
เอ่อปัจจุบันมีเจ็ดแบงค์นะครับปัจจุบันเนี่ยเจ็ดแบงค์ที่เป็นตัวแทนธนาคารนะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ K-Bank นะครับ เอส ซี บี กรุงไทยกรุงศรีธนาคารออมสินธกส
อืม อืม
นะครับและล่าสุดก็คือ
ครับ
ซี เอ็ม บี นะครับปลายปียังขออุบไว้หน่อยเป็นแบงค์ใหญ่แบงค์หนึ่งนะครับแบงค์ที่แปดครับ
อืม อืมครับผมนี่การขยายตู้ล่ะฮะตัวตัวการขยายตู้นี่เราจะมีการลงตู้ใหม่เลยไหมฮะหรือว่าตู้เดิมนี่เราสามารถมีการปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์เข้ามาเป็นในรูปแบบของมินิ เอ ที เอ็ม ได้ด้วยครับ
ครับครับตอนนี้ตู้เรามีทั้งหมดอ่าต้องบอกว่าตู้เรามีทั้งหมดแสนสามหมื่นจุดทั่วประเทศ นะครับถ้ามองถ้ามอง เอ ที เอ็ม ซี ดี เอ็ม ทุกแบงก์รวมกันในประเทศไทยมีประมาณสัก ห้าหมื่นห้าพัน
อืม
นะครับเราแสนสามแล้วเราก็
เยอะกว่าครับ
ระดับหมู่บ้านเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ตู้ เอ ที เอ็ม ซี ดี เอ็ม ก็กระจุกกันอยู่ในเมือง
ครับ
ในเมืองใหญ่นะครับเราลงไปในระดับหมู่บ้านเลย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ซี ดี เอ็ม เนี่ย
อืม
รับตู้ฝากเงินเนี่ยแสนสามหมื่นตู้ตอนนี้ให้บริการครบหมดแล้ว นะครับแต่ตอนที่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม มันถอนเงินได้เนี่ยเราต้องเพิ่มอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้าไปที่ตู้
อ๋อครับอืม
นะครับเดี๋ยวปีนี้เนี่ยเราจะเริ่มประมาณสัก ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้านะครับปีนี้เราจะลงสักสองร้อยตู้ก่อน นะครับเพื่อทดลองทุกอย่างให้มันนิ่งนะครับแล้ว ภายในสองปีเราจะเพิ่มหมื่นตู้
อืม
คือหมื่นจุดหรือง่ายๆคือทำเลเดิม ตู้เดิม นะครับเราแค่เปลี่ยนเติมขาเข้าไป นะครับทำเลเรามีอยู่แล้วลูกค้าเรามีอยู่แล้วเราแค่เติมขาเข้าไปก็ให้บริการได้นะครับปีนี้เราเพิ่มสองร้อยนะครับภายในสองปีเราเพิ่มหมื่นจุดครับ
อืมสองร้อยนี่คือปลายเดือนกันยายนนี้เลยใช่ไหมครับคุณณรงค์ศักดิ์
เอ่อก็ก็สตาร์ทเนี่ยปลายเดือนกันยาต้นเดือนตุลานะครับแล้วก็จะเริ่มค่อยๆติดตั้งนะครับเราเราเชื่อว่าเดือนเดียวเดือนตุลาเราน่าจะจบสองร้อยตู้
อืม
นะครับแล้วก็
ครับ
ดูปรับจูนทุกอย่างให้มันนิ่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยปีหน้าเราจะเริ่มสเกลตู้ละ นะครับภายในสองปีตู้นะครับแต่เรื่องสเกลตู้ไม่ต้องห่วงครับเราเคยทำสถิติเดือนละ
อืม
ห้าพัน ตู้มาแล้วครับ
<laughs> ครับผม
ครับ ไม่ยาก ให้ตลาดตอบรับดีเพราะว่าเฟสแรกเนี่ยผมทำเป็นสองขยักเฟสแรกเนี่ยไม่ต้องใช้บัตรเลย
อืม
นะครับใช้แอปพลิเคชันของแบงค์นี่แหละแล้วก็มายิง คิว อาร์ ที่ตู้เงินออกเลย
ครับผม
นะครับ
อืม
เฟสสองเนี่ยผมจะใช้แบบบัตรอาจจะเป็นบัตรประชาชนบัตรสวัสดิการ นะครับบางคนอาจจะไม่ถนัดแอปก็ใช้บัตรประชาชนเนี่ยเสียบไปเนี่ยก็ถอนเงินได้ละผมพูดให้เห็นภาพครับว่า ตอนนี้ไอ้ต่อต้องบอกว่าฝากเงินผ่านตู้เนี่ย ซี ดี เอ็ม เนี่ยในตลาดเลยทั้งประเทศเนี่ยวันหนึ่งเอ่อเดือนหนึ่งเนี่ยแค่ยี่สิบล้านรายการ บุญเติมเนี่ยช่วยไปสองล้านรายการคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดละ แต่ถอนเงินเนี่ยมันมากกว่าฝากเงินแปดเท่า
อืม
แปลว่าตลาดต่อเดือนมันหนึ่งร้อยแปดสิบล้านรายการเนี่ย โอ้ถ้าเรากิน สิบเปอร์เซ็นต์ แชร์มา สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยธนาคารได้โอ้โห แปลว่ายอดผมโตขึ้นสิบเท่า นะครับแต่ภายในสองปีนี้เนี่ยผมไม่ได้หวัง สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนสัดส่วนเหมือนฝากเงินผมขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
ครับ
ขอขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม เล่าให้ฟังครับตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยปกติเนี่ยเดือนนึงเนี่ยต้องมีคนทำรายการเดือนละ สามพัน รายการนะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ถึงจะตั้งได้ นะครับผมขอแค่สองร้อยรายการพอ
อืมครับ
สองร้อยรายการต่อเดือนต่อตู้พอผมก็สามปีสามปีคืนทุนละปัจจุบันผมฝากเงินอย่างเดียวเนี่ยปีที่แล้วผมยี่สิบล้านรายการ นะครับผมรายได้ผมสามสิบบาทก็เท่ากับรายได้ผมหกร้อยล้าน
อืม
นะครับกำไรคิดเร็วๆนะครับหนึ่งในสามก็คือสิบบาทผมก็กำไรก็สองร้อยละ
ครับ
รายได้หกร้อยกำไรสองร้อยนะครับการที่ผมเพิ่มธุรกรรมเพิ่มแบงค์ขึ้นไปสองแบงค์เพิ่มธุรกรรมถอนเงินที่ตลาดโตกว่าแปดเท่า
อืม
ขอแค่เท่าเดียวผมก็รายได้เพิ่มเท่าตัว
อืม
กำไรเพิ่มเท่าตัวครับ
โอเคได้ครับคุณผู้ชมก็ไปลองคำนวณดูนะครับ
ครับเราลองคำนวณสัดส่วนขึ้นไปครับ
<laughs> ลองคำนวณดูฮะ
นะครับ
โอ้
นะครับถามว่า เราไปช่วยแบงค์
ครับ
แบงค์ happy หมดนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยแบงค์เนี่ยเวลาให้บริการไม่ว่าจะจ้างพนักงานสาขาตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ขนเงินไปความเสี่ยงเยอะแยะเลยแบงค์มีแต่ค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับในมุมเราเนี่ยเราเข้าไป support แบงค์โดยที่แบงค์เขาโฟกัสไปเรื่องของดิจิตอล ลดลดคนลดสาขาทำนู่นทำนี่เราไป support ให้แบงค์ไปช่วยแบงค์
อ่า
ดูแลลูกค้าในระดับหมู่บ้านแถมแบ่งรายได้ให้แบงค์ด้วยอ่าเราอยู่ในในกลุ่มของบริษัท Forth นะครับ Forth Group นะครับเราเชี่ยวชาญเรื่องของการทำเรื่องของหุ่นยนต์อยู่แล้วเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการส่งข้อมูลอยู่แล้วนะครับก็เลยวิจัยพัฒนาคนไทยล้วนๆครับ ปีกว่านะครับออกมาเป็นหุ่นยนต์ตู้แรกของโลกเลยที่สามารถชงได้ชงสด
ครับ
นะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีผมเรียกว่ามีหุ่นยนต์หลายตัวอยู่นะครับมีเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องทำน้ำร้อนเครื่องทำโซดาเครื่องปั่น
อืม
นะครับทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดนะครับเราเลยมองว่าอันนี้คือเป็นธุรกิจ S-curve ที่เราไปเข้าไปสู่ อุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องดื่มที่ยังไงคนก็ต้องกิน นะครับแล้วก็ไปช่วย
อืม
ตอบโจทย์ลูกค้าว่าเออลูกค้าบางคนกินแต่ละแต่ละครั้งไม่เหมือนกันอันนี้เป๊ะเลยราคาเข้าถึงคุณภาพโอเคปัจจุบันเนี่ย เรื่อง mechanic ของกลไกต่างๆหุ่นยนต์เราเริ่มนิ่งละ นะครับเรื่องรสชาติเนี่ยเราปรุงจนถูกปากคนไทยเรียบร้อยละการเพิ่มเมนูต่างๆเข้ามาตลอดเวลา นะครับทำเลลูกค้าเริ่มรู้จักละนะครับเราใช้แบรนด์ว่าเต่าบิน นะครับก็ครึ่งปีแรกนะครับตั้งแต่ตู้แรกนะครับจนถึงครึ่งปีแรกเนี่ยเราเพิ่มได้ประมาณสักหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบตู้เองเพราะว่าช่วงแรกๆเราต้องจูน mechanic ต่างๆรสชาติต่างๆจนทุกอย่างมันนิ่งหมดละ นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเราขึ้นมาอีกร้อยกว่าตู้
อืม
นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปลายเดือนเก้าจะเห็นหลักสองร้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ปลายปีเราตั้งเป้าว่าพันตู้เดี๋ยวเราจะสเกลขึ้นมาปรับเลย
อืม อืม
นะครับแล้วก็เราตั้งเป้าว่าภายในสามปีเนี่ยเราจะมีอยู่ สองหมื่น ตู้ นะครับถ้ามองเป็นแก้วถ้าเทียบเทียบเท่ากับเจ้าตลาดกาแฟเมซอนเจ้าตลาดเขาขายวันหนึ่งประมาณสักเจ็ดแสน
อืม เจ็ดแสนแก้ว
นะครับเราก็ตั้งเป้า เจ็ดแสนแก้วต่อวันนะครับ
อ่า ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันใช่ไหมฮะ
ที่อยู่ทั้งปั๊มและนอกปั๊มของเขาสามพันกว่า
<laughs> อะไร
เออไปอ้างอิงกับเขาหน่อยเพราะว่าไปดูข้อมูลว่า สามพัน
อ่า
กว่าสาขา
ครับอืม
ขายรวมกันวันหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด แสนแก้ว
อ่าครับ
นะครับไม่อัปเดตขออภัยนะครับทีนี้เราก็มองว่างั้นเราก็ตั้งเป้านะครับเราก็ตั้งเป้าอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งเขานะครับว่าเอ้ยงั้นเรามี
อืม
สองหมื่น ตู้ภายในสามปี
ครับ
นะครับแล้วตู้หนึ่งเนี่ยขายวันละห้าสิบแก้ว รวมกันปุ๊บก็คือหนึ่งล้านแก้ว
โอ้โห
ต่อวัน
ครับ
ที่เป็นเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยครับอืม
นะครับอันนี้คือเป้าหมาย สองหมื่น ตู้นะครับแล้วก็วันละห้าสิบแก้ว ถ้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองปัจจุบันไม่ไม่ได้ขยับมากนะครับเราจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแต่ถ้าเขาขยับมากก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
นะครับส่วนราคาขายต่อแก้วเนี่ยเรามีตั้งแต่สิบห้าบาทเลยตั้งแต่น้ำเป๊ปซี่น้ำสไปซ์
ครับ
อ่าน้ำแดงมะนาวโซดามีทุกอย่างเลยเอาเอาเป็นว่าขายตั้งแต่เด็ก เด็กประถมเด็กอนุบาลจนถึงผู้ใหญ่เลยก็คือตั้งแต่น้ำแดงสไปซ์ยันโอเลี้ยง
อืม
ชาเย็นเจาะกลุ่มวัยรุ่นคือเราเราตอบโจทย์ทั้งหมด นะครับเราก็มองว่าภายในสามปี สองหมื่น ตู้วันละห้าสิบแก้วราคาแก้วโดยเฉลี่ยตั้งแต่สิบห้าบาทจนหกสิบเนี่ยประมาณสักสามสิบบาทเบ็ดเสร็จรวมกันคุณชัยรัตน์ ถ้าไม่เวอร์เกินไปเนี่ยยอดขายประมาณปีละประมาณหมื่นล้าน
โอ้โห นี่โตสองสามเท่าเลยนะเนี่ยใช่ไหมคุณณรงค์
นะครับประมาณหมื่นล้านนะครับตามตามสมการที่ผมบอกไป
อ๋อครับ
สองหมื่น ตู้ห้าสิบแก้วแก้วละสามสิบบาท
อ่าครับครับ
ภายในสามปียอดขายหมื่นล้านธุรกิจขายน้ำธุรกิจขายเครื่องน้ำเนี่ยกำไรดีมากถ้าผลิตเองทำเองนะครับ
อืม อืม
ผมเคยทำซื้อมาขายไปไปซื้อน้ำกระป๋องเอามาวางในตู้ vending แล้วก็ขายน้ำกระป๋องกำไรแก้วละสามบาทขวดละสามบาท
อืม
อันเนี้ย ผลิตเองเลยเท่ากับตู้มันผลิตเครื่องดื่มเองเลยชงเองขายเอง
ครับ อืม
margin เนี่ยค่าวัตถุดิบจริงๆแค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
ก็เลยมองกันว่าโอ้ถ้ามันเป็นไปตามแผนทุกอย่างเป๊ะๆเลยนะยอดขายหมื่นล้านกำไรไม่ต่ำกว่าพันล้านบรรทัดสุดท้ายเหลือไม่ต่ำกว่า
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรา วางไว้
นี่ขอมาเข้าเรื่องของตัว performance หน่อยละกันครับว่าอย่างในช่วงครึ่งปีหลังเองละฮะถ้าในมุมมองของคุณณรงค์ศักดิ์เนี่ยคิดว่าภาพของตัวรายได้หรือว่าเป้าหมายการเติบโตในถึงสิ้นปีนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วเรามีการประเมินไหมครับว่าในสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
การเติบโตมันจะ ไปได้ไกลขนาดไหนเพราะว่าดูจากการคำนวณ <laughs> สมมติฐานแต่ละตัวธุรกิจนี้ก็น่าจะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดในระยะ สามถึงห้าปีข้างหน้าพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับครับก็ก็ พูดถึงอนาคตก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาปัจจุบันนะครับเพราะว่าปัจจุบันจริงๆมีเรื่องสถานการณ์โควิด
ได้ครับ อ่าครับใช่
ติดเชื้อล็อกดาวน์เคอร์ฟิวฉะนั้นต้องบอกว่าปีที่แล้วปีนี้เนี่ยเราเรายังแบบ
ใช่ อืม
คาดการณ์เป๊ะๆลำบากผมเรียกว่าเป็นแค่ประคองนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะส่งมอบ
ครับ ครับ
Product ส่งมอบอ่า business model ใหม่ๆออกมานะครับเมื่อทุกอย่างมันเข้าสู่ภาวะที่เราอยู่ร่วมกับมันได้แล้วทุกอย่างกลับมาจับจ่ายใช้สอยผมว่าการสเกลขึ้นไปอ่ะเรา speed ได้เร็วมาก นะครับเราก็มองว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต้องบอกว่าพอเราเราแบ่งเป็นสามธุรกิจหลัก เติมเงินรับชำระเงินเนี่ยผมมองว่าเราแค่ประคอง ให้รายได้กำไรของธุรกิจเนี้ยมันไม่หล่น มันอยู่เท่านี้แหละนะครับวิธีการผมก็คือเพิ่มบริการใหม่ๆไปไปขายเป็น micro insurance ไปเรื่องของต่อทะเบียนรถนะครับจากเดิมผมใช้ตู้ในการเติมเงินรับชำระเงิน เดี๋ยวจะมีต้องต้องบอกว่าเรามีการทำเรื่องของโมเดลเรื่องของเคาน์เตอร์ขึ้นมานะครับเป็นเคาน์เตอร์ขึ้นมาเลยนอกจากตู้แล้วเนี่ยคุณสามารถไปที่เคาน์เตอร์ของเราที่มีอยู่ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย สาขาพร้อมเลย แปลว่านอกจากคุณเติมเงินที่ตู้คุณไปเติมเงินที่เคาน์เตอร์ได้คุณไปชำระบิลที่ตู้คุณชำระบิลเคาน์เตอร์ได้
ครับ
นะครับมีการเพิ่มบริการใหม่ๆเข้ามาผมว่าอันนี้จะทำให้ธุรกิจที่เป็นธุรกิจเติมเงินชำระเงินเราเนี่ยไม่ตกจากเดิมหรือถ้าตกก็ตกน้อยมากนะครับเราก็ไป speed ธุรกิจที่สองกับสาม ธุรกิจที่เป็นการเงินครบวงจรผมมองต่อจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะต่ำกว่า growth นะครับปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากการเพิ่ม แบงค์เพิ่มเรื่องการถอนเงินเพิ่มกลุ่มลูกค้าเข้าไปมันน่าจะโตได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าปีที่ผ่านมาโตเท่าไหร่ ปีที่ผ่านมาโตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้ด้วยเสร็จด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรทุกอย่างที่อะไรต่างๆผมมองก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับหลังจากนี้ผมมองว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับธุรกิจที่สอง ธุรกิจ vending machine ต้องบอกว่าสตาร์ทอัพหนึ่งอยู่เดี๋ยวสามปีเนี่ยมันจะปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเลยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน
อืม
นะครับผมมองว่าสามธุรกิจนี้รวมกันเนี่ยภายใน สี่ถึงห้า ปีแล้วกัน นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าทุกอย่างตามแผนหมดผมว่าเราโตผมโตไม่ต่ำกว่าเท่าตัวอยู่แล้ว
อ่าครับ
นะครับให้เห็นภาพแบบนี้ก่อนนะครับส่วนในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคงต้อง follow ผมไปเรื่อยๆ
นี่ตัว business model ใหม่ๆกลยุทธ์ใหม่ๆนี่ดูเหมือนว่าจะไปเข้าตานักลงทุนสถาบันบ้างไหมฮะมีการเข้ามาพูดคุยกับเราบ้างไหมครับคุณณรงค์ศักดิ์
ใช่ครับผมผมผมเล่าอย่างนี้ว่าตอนที่ยี่สิบเอ็ดบาทแล้วหล่นมาต่ำสุดห้าบาทเนี่ย
อ่า
กว่าจะพลิกตัวขึ้นมาเนี่ยสองสามปี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
กว่าจะพลิกตัวขึ้นมา ให้เห็นภาพว่าธุรกิจที่สองธุรกิจที่สามเนี่ยมันเติบโตตัวเลขมาแล้วนะลูกค้าตอบรับตลาดตอบรับ
ครับ อืม ครับ
ผมเชื่อว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วน่าจะเห็นว่ามีการปรับตัว ห้าหก บาทขึ้นมาราคามันขึ้นมานะครับจังหวะนั้นมีทั้ง กองทุนสถาบันอะไรเข้ามานะครับผมตัวเลขล่าสุดผมน่าว่าตอนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ที่เข้ามานะครับเป็นเป็นแง่ของกองทุนสถาบันนะครับแล้วก็ยิ่ง
ครับ อ่าครับ
ยิ่งชัดเจนเรื่อง Product ออกมาแล้วตัวเลขออกมาแล้วทุกอย่างเป็นไปตามตัวเลขที่วางไว้นะครับตอนนี้เริ่มตอบตอบรับค่อนข้างดีมากครับต้องบอกว่าเราจะกลับมาครับตอนนี้เราทำให้ท่านเห็นแล้วว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็น growth stock เหมือนเดิมครับในแง่ของปันผลจ่ายเหมือนเดิมครับเรายังคงจ่ายเต็มที่นะครับ ครับผม
โอเคครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับข้อมูลนะครับยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับผ่านแนวคิดจากคุณณรงค์ศักดิ์ทรัพย์เลิศทรัพย์ทวีนะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัท Force Smart Service จำกัดมหาชนนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบใน Business Model นะครับแล้วก็อยากสร้างผลตอบแทนด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเติบโตที่มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตนะครับหุ้นของ Force Smart Service ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ว่าการลงทุนในทุกๆสินทรัพย์ก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับควบคู่มาเสมอดังนั้นการติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับอยู่ตลอดเวลายังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตและยังสามารถสร้างโอกาสนะครับในการสร้างผลตอบแทนครั้งใหม่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำได้เหมือนกันนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณณรงค์ศักดิ์เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมและสำหรับวันนี้นะครับก็ผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับกับพี่ณรงค์ศักดิ์ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ